วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะแอปหาเงินนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะทุกคนเนาะนะคะ สมัครเสร็จนะคะ ทุกคนจะได้รับเงินนะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ จะได้รับเงิน ห้าร้อย บาทนะคะ แอปตัวนี้เนาะนะคะ ก็จะเป็นแอปมาใหม่นะคะ ล่าสุดเหมือนกันเนาะนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เอ็มก็จะมาแนะนำนะคะ แอปหาเงินฟรีเนาะนะคะ ก่อนที่นะคะจะไปชมเว็บหาเงินฟรีตัวนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ที่สำคัญเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ เว็บหาเงินต่อไปของเอ็มเนาะนะคะ นะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนนะคะ คลิกลิงก์ใต้คลิปเอ็มนะคะ ทุกคนจะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะนะคะ แล้วนะคะมันก็จะ เด้งนะคะมาอัตโนมัติเลยเนาะนะคะ ส่วนรหัสเชิญนะคะ ถ้าทุกคนนะคะ คลิกใต้ลิงก์คลิปเอ็มนะคะ ก็จะเด้งมาอัตโนมัติเลยเนาะนะคะ ทุกคนขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะมากรอกเนาะนะคะ มากรอกตรงเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ส่วนชื่อนะคะ ทุกคนชื่อนะคะจะเป็นชื่อที่เขานะคะมีมาให้เราแล้วเนาะนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อจริงก็ได้นะคะ ทุกคนเขาจะเป็นการสุ่มชื่อเนาะนะคะ เป็นชื่อที่ทางเว็บหาเงินเขานะคะ มีมาให้เราเนาะนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อจริงของเรานะคะ ทุกคนแต่เบอร์โทรศัพท์นะคะ แนะนำนะคะ ให้เป็นเบอร์จริงของเราเนาะนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอกรอกข้อมูลสักครู่นะคะ เรานะคะทุกคนกรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนาะนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาจะบอกว่าขอแสดงความยินดีนะคะ คุณได้รับเงินนะคะ ห้าร้อย บาทเนาะนะคะ เราก็จะเอาเงิน ห้าร้อย บาทตรงนี้นะคะ เป็นเงินสดของเราเลยเนาะตอนนี้คุณสามารถซื้อเครื่องขุดประสบการณ์เครื่องแรกของคุณได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอแคปตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วนะคะ ให้เรามากดที่คำว่าเริ่มต้นนะคะ ไม่ใช่ขออภัยนะคะ ให้ทุกคนนะคะมากดที่คำว่าเริ่มการขุดและสร้างรายได้ตอนนี้นะคะ มากดเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะ เงินสดประสบการณ์ได้ฝากยอดคงเหลือไว้ให้คุณนะคะ คุณสามารถใช้เงินสดประสบการณ์เพื่อจำนวนประสบการณ์ขุดแร่ใน ขออภัยนะคะ ประสบการณ์นะคะ ขุดแร่ให้กับฉันเนาะนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะมาคลิกที่คำว่าขั้นตอนต่อไปเนาะนะคะ มันจะเป็นนะคะการบอกรายละเอียดเนาะสำหรับการเล่น เว็บตัวนี้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เอ็มก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็มาสมัครนะคะ พร้อมกันกับลงคลิปเลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เอ็มจะลงคลิปนะคะ ที่เป็นเว็บหาเงินนะคะ ตัวใหม่ตัวล่าสุดสดๆเลยนะคะ ทุกคนเพื่อที่เราจะได้ทำการสมัครไปพร้อมกันเนาะแล้วก็ทำการเล่นไปพร้อมกันนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วให้เรานะคะมาคลิกที่คำว่าขั้นตอนต่อไปนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เขาก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้อีกนะคะ ทุกคนมีเครื่องขุดหลายประเภทให้เลือก ด้านล่างและรายได้สูงกว่าประสบการณ์ในการขุดเครื่องจักรถึง สิบถึงหกสิบ เท่า หลังจากที่คุณเรียนรู้การใช้งานแล้วคุณสามารถลองลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะคะ มันดีคือนะคะ เราเข้ามานะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดนะคะ ให้เราอ่านเนาะนะคะสำหรับใครที่ใช้เว็บตัวนี้ไม่เป็นนะคะสำหรับเว็บที่แจกเงินนะคะ ห้าร้อย บาทเนาะนะคะ ทุกคนให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าฉันนะคะ ทุกคนพอทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าฉันแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ แล้วนะคะให้ทุกคนนะคะก็คลิกมานะคะที่คำว่านะคะ เริ่มการขุดเนาะนะคะ มันจะขึ้นมาว่านะคะ คุณคนงานเหมือนประสบการณ์ของขวัญเนาะนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นจำนำเงินสดเนาะนะคะ ได้รับพลังในการประมวล อันนี้น่าจะเป็นนะคะ เป็นการแบบเปอร์เซ็นต์ของเงินหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปด้วยกันเนาะนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ มันน่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่นะคะ พวกแบบนี้เนาะนะคะ แต่เอ็มไม่แนะนำให้การลงทุนเนาะนะคะ ทุกการลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงเสมอนะคะ ทุกคนควรใช้แบบควรไตร่ตรองดีๆนะคะ ก่อนที่จะมาเล่นนะคะ ทุกการลงทุนเนาะนะคะ ก็เสี่ยงทุกอย่างนะคะ ทุกคนเนาะนะคะแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่าเริ่มขุดนะคะ เริ่มการขุดเนาะนะคะ พอทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ โอนเงินสดเป็นของขวัญเพื่อสัมผัสกับเครื่องขุดนะคะ กรุณาใส่จำนวนเงินโอนนะคะอ๋อ นะคะ การนับถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะเริ่มต้นใหม่หลังจากฝากเงินนะคะ เงินนะคะ แล้วน่าจะเป็นเงินตอนนี้หรือเปล่านะคะ ยอดเงินในบัญชีห้าร้อยของขวัญเนาะนะคะ เราก็มาคลิกที่คำว่ารับของขวัญนะคะ ตรงนี้เลยเนาะนะคะ พอเรานะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่ารับของขวัญแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ ปกเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่องเนาะนะคะ ทุกคน ทุกคนฟังไว้พร้อมกัน ทุกคนอาจจะงงนะคะ เอ็มก็มีงงนะคะ นิดนึงนะคะ เพราะว่าก็เป็นเว็บมาใหม่เนาะนะคะ เราก็จะทำไปพร้อมกันเนาะ ถ้าเราแบบทำความเข้าใจมันนะคะ เราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ปก ขออภัยนะคะ ป้องเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่อง คลิกที่ทุกวันเพื่อลงชื่อเข้าใช้งาน ง่ายที่จะได้รับของขวัญอ๋อนะคะ อันนี้จะเป็นการเช็คอินนะคะ เป็นการเช็คอินทุกวันเนาะ เราก็ต้องเข้ามาเช็คอินนะคะ ทุกคนนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ให้เราเข้ามาเช็คอินเนาะนะคะ พอเราเข้ามาเช็คอินแล้วนะคะ เราก็จะ เขาก็คือเขาจะให้เรานะคะทำจนครบนะคะ เจ็ด วันเนาะนะคะ แล้วก็ถ้าครบ เจ็ด วันเราก็จะได้เป็นของขวัญนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะอัปเดตใหม่นะคะ ทุกคนเนาะ อัปเดตนะคะ ให้เราเข้ามาเช็คอินทุกวันเนาะนะคะ ก็จะเป็นแอป แอปขออภัยนะคะ จะเป็นแอปเช็คบิลนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ อาจจะเสียงแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ก็นะคะ ก็ไม่ค่อยสบายเนาะนะคะ ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ ทุกคนอย่าตกใจกันเนาะนะคะ เอาลืมบอกทุกคนนะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ ก็ใส่แมสนะคะ ป้องกันเชื้อโรคโควิดโรคระบาดยิ่งมากเนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ใส่แมสนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เนาะนะคะ หลีกเลี่ยงการที่แบบมีคนชุมนุมเยอะๆนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ นะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะนะคะ ให้คลิกนะคะที่คำว่า คลิกที่ทุกวันเพื่อลงชื่อเข้าใช้งานเนาะ เข้าใช้งานง่ายที่จะได้รับของขวัญนะคะ ทุกคนคลิกเข้ามาที่คำว่าขั้นตอนต่อไปนะคะ พอทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาที่ขั้นตอนต่อไปแล้วนะคะ ทำภารกิจต่อไปนี้ให้สมบูรณ์เพื่อรับของขวัญมากขึ้นนะคะ ใครนะคะที่รำคาญเนาะสำหรับตัวแบบแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็ต้องทำใจนะคะทุกคนเนาะนะคะ เขาก็จะเป็นการบอกเรานะคะ ว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เราจะ ไม่ต้องไปคาดเดาเองเนาะว่ามันต้องทำยังไงเนาะนะคะ เขาก็จะมีนะคะตัวอักษรบอกเรานะคะ ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เนาะนะคะ ทุกคนให้คลิกมาที่คำว่าฉันรู้ว่านะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ เขาจะเป็นการนะคะ ให้เราเชิญเพื่อนเนาะนะคะ ก็คือก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะคะ แบบถ้าเราเชิญเพื่อนนะคะ เราก็จะได้ ตังค์อีกนะคะ ถ้าเพื่อนเรามาเล่นเนาะนะคะ แล้วถ้าเพื่อนเราไปเชิญเพื่อนอีกคนนะคะ ก็จะได้เหมือนกันเนาะ น่าจะประมาณนี้นะคะ ที่เคยเจอมาเนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่ายกเลิกตรงนี้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เชิญเพื่อนแล้วรับอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนาะนะคะ ถ้าเราไปเชิญเพื่อนนะคะ เราก็จะได้รับนะคะอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนาะนะคะ ทุกคน นะคะ ให้ทุกคนนะคะมาคลิกที่คำว่าวันที่หนึ่งนะคะ พอเราคลิกเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นเขาคำว่าขอแสดงความยินดีนะคะ กับการทำเช็คอินทุกวันสำเร็จ และคุณได้รับรางวัล ห้าสิบ เครดิต ได้รับเครดิตเข้าบัญชีของคุณแล้ว โปรดตรวจสอบในกระเป๋าเงินของคุณนะคะ คนงานเหมือนประสบการณ์ ห้าสิบ เนาะ น่าจะเป็นบวก ห้าสิบ บาทหรือเปล่านะคะ เงินสดนะคะ ซื้อประสบการณ์คุณตอนนี้คุณจะได้รับผลกำไรนะคะ ให้เรานะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่าคุยเดี๋ยวนี้เนาะนะคะ พอเรานะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าขุดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเอ็มจะลองคลิกเข้าไปที่คำว่าเริ่มการขุดเนาะนะคะ อ๋อนะคะ เงินที่เราทำนะคะจากการเช็คอินเนาะนะคะ ก็จะได้ครั้งละห้าสิบบาทนะคะ วันละครั้งละห้าสิบเนาะนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ให้เรานะคะมาคลิกที่คำว่าขุดเนาะตรงนี้นะคะทุกคนนะคะ แล้วเรานะคะให้มาคลิกที่คำว่านะคะ เริ่มการขุดเนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วมาคลิกที่คำว่ารับของขวัญนะคะ ตรงรับของขวัญนี้นะคะ ก็จะเป็นการเช็คอินเนาะนะคะ ทุกคนเราเช็คอินนะคะ เราจะได้วันละห้าสิบบาทนะนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดเนาะนะคะ ได้วันละห้าสิบบาทนะคะ ก็คือทุนเดิมเรานะคะ ประมาณห้าร้อยเนาะนะคะ เราก็จะได้เงินนะคะ จากการเช็คอินนะคะ วันละห้าสิบบาทเนาะนะคะ ส่วนการขุดนะคะ เอ็มว่ามันต้องมีการเติมเงินเข้าร่วมด้วยเนาะนะคะ ถึงจะทำเป็นการขุดได้ แต่ถ้าใครนะคะอยากลงทุนหรือเติมเงินเข้าในการขุดนะคะ เอ็มก็ไม่แนะนำนะคะทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกการลงทุนนะคะมีความเสี่ยงเนาะนะคะ เอ็มแนะนำนะคะให้เข้ามาเช็คอินจะดีกว่าเนาะนะคะ การเช็คอินจะเป็นการแบบ ที่เราจะได้ใช้เงินฟรีด้วยนะคะ ทุกคนก็จะดีกว่าเราไปลงทุนเนาะนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ยิ่งแบบเป็นเว็บมาเร็วไปเร็วนะคะ ทุกคนก็เป็นการแชร์ลูกโซ่เนาะนะคะ เราก็ไม่แน่นอนนะคะ ว่ามันจะไปหรือจะมานะคะ ทุกคนก็ ไม่แนะนำนะคะให้ลงทุนเนาะนะคะ เป็นการแบบใส่ฟรีจะดีกว่านะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ แต่ถ้าแบบเอ็มจะไปลองไปเล่นดูก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันทำการถอนได้ไหมนะคะ เอ็มจะลอง เช็คอินนะคะ ให้ครบเจ็ดวันก่อนนะคะ ถึงแบบ ถึงตัวที่เป็นของขวัญนี้เนาะนะคะ ทุกคนแล้วเอ็มก็จะไปลองการขุดดูนะคะ ว่ามันจะขุดได้ไหมนะคะ แต่การขุดนะคะ เอ็มคิดว่ามันต้องได้เติมเงินเนาะนะคะ ทุกคนเอ็มไม่แนะนำแล้วกันเนาะนะคะ เป็นการมาเช็คอินนะคะ เอาเงินดีกว่านะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ เข้ามาเช็คอินทุกวันเนาะนะคะ การที่แบบเราจะไม่ได้เสียการเช็คอินทิ้งเนาะนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ อาจจะมีสาระไม่มีสาระบ้างนะคะ ก็ให้ทุกคนพิจารณาเอาเนาะนะคะ แต่ ค่าชมคลิปหรือเว็บคลิปของเอ็มนะคะ ก็จะได้รับการอัปเดตนะคะสำหรับเว็บหาเงินไฟหาเงินฟรีนะคะ ใหม่เรื่อยๆเนาะนะคะ อะไรพูดติดๆขัดๆนะคะ ก็งงตัวเองเหมือนกันนะคะ ทุกคนวันนี้นะนะคะ ก็ อาจจะแบบพูดน่ารำคาญนิดนึงนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ แบบเข้าใจเลยเนาะนะคะ แบบอาจจะนอนไม่เต็มที่หรืออะไรค่ะ ก็มีงานประจำด้วยแหละนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เอ็มก็จะหาเวลานะคะ ลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน สรุปคร่าวๆเลยนะคะ เว็บตัวนี้นะคะ เป็นเว็บมาใหม่ล่าสุดเนาะนะคะ คือเราสมัครเสร็จเราได้รับเงินฟรีนะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดเนาะ ห้าร้อย บาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเอ็มนะคะจะทำการเช็คอินนะคะ ครบเจ็ดวันแล้วเราจะมาทำการถอนเนาะ ว่ามันถอนได้ไหมสำหรับเว็บตัวนี้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็ก่อนจะไปนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ที่สำคัญเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ บาย